หากคุณเป็นคนที่มีเงินเพียงแค่หนึ่งร้อยบาท แล้วอยากจะได้อุปกรณ์ในการตกปลา คุณจะกล้าซื้อกล่องนี้หรือเปล่า นี่คือกล่องสุ่มในราคาหนึ่งร้อยบาท สิ่งที่คุณจะได้รับจากกล่องนี้นั่นก็คือเหยื่อปลอมในการตกปลา อุปกรณ์ตกปลาเช่น รอกเบสหรือรอกสปินหนึ่งตัว คุณจะกล้าเสี่ยงที่จะซื้อมันหรือเปล่า สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะแจ็คพาเจ๊ง และแน่นอนนะครับ นี่ไม่ใช่รายการ Jackie Fishing แต่เป็นรายการคอนเทนต์เสริมแยกเกี่ยวกับการตกปลาเช่นเดียวกัน ในวันนี้ผมได้ทำการสั่งซื้อกล่องชนิดหนึ่งมาในแอปส้ม เป็นกล่องสุ่มอุปกรณ์ในการตกปลาและผมนั้นลงทุนไปทั้งหมด แปดสิบเก้า บาท ได้โค้ดส่งฟรีมา มันมานเด้อพี่น้อง ขึ้นชื่อว่านะแจ็คพาเจ๊งนะครับ ยังไงก็เจ๊งยับนะครับผม โอเค วันนี้เราจะมาทำการ unbox กันว่ากล่องที่ผมซื้อมาเนี่ย เราจะได้อะไรกัน แต่เท่าที่ผมขยับกล่องดูเนี่ย ผมพอเดาออกแล้วแหละว่าผมจะได้อะไร โอเค มาดูกัน ก่อนอื่นเลยสำหรับการเปิดกล่องพวกนี้นะครับ เนื่องจากว่าทางร้านเนี่ยเขาไม่ใช่สปอนเซอร์ของผม แล้วก็ไม่ได้มีส่วนในการส่งเสริมอะไรทั้งนั้น เพราะฉะนั้นผมจะทำการเซ็นเซอร์นะครับที่อยู่ร้าน เพราะว่าไม่อยากให้ใครได้เห็นว่าเออเนี่ยมันมาจากร้านนี้นะหรืออะไรนะ เพราะว่าถ้าหากผมรีวิวพลาดขึ้นมาบ่นอะไรออกไปแล้วทางร้านเขาไม่พอใจเขาจะอาจกลับมากวนตีนแล้วก็เล่นผมได้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าผมจ่ายเงินไปแล้ว แล้วผมก็ซื้อของมาแล้ว แล้วเราก็จะมา unbox กันนี่เซนเซอร์แล้ว ผมยังไม่ได้แกะนะครับเนี่ยยังไม่ได้แกะเลย รอยเห็นไหมยังไม่มีรอยแกะไม่มีรอยการขูดอะไรทั้งนั้นนะครับ โอเคมาเราจะมา unbox กันดีกว่า กล่องนี้ถ้าให้ตีราคานะครับ มันก็ประมาณเกือบร้อยบาทนั่นแหละ เราตีเลขกลมๆไปเลยหนึ่งร้อยบาทหรือแปดสิบบาทนะ มาตอนนี้เราก็อยู่กับหน้าตาของกล่องตัวนี้แล้ว อ่ะเขย่าอย่างนี้รู้เลยได้อะไรนะ ผมก็ซื้อมาล้านหนึ่งนะ ล้านหนึ่งนะไม่ไม่ใช่เงินหนึ่งล้านบาทนะพวกมึงอย่าตลกให้มากนะเข้าใจป่ะมาเรามาเปิดกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเพราะว่าคนดูในช่องเนี้ยต้องการความตื่นเต้นสิ่งสิ่งครั้งแรกกับกล่องสุ่มเกิดมาในชีวิตนี้เนี่ยกูเนี่ยไม่เคยซื้อกล่องสุ่มเลยซึ่งกล่องสุ่มตกปลาเนี่ยถือว่าเป็นอันดับแรกเลยในชีวิตก็ว่าได้เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบลุ้นไม่ชอบเสี่ยงเอ้ยโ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 ย
สวยด้วยนะ งามด้วยนะ
Enjoy ครับผม อันนี้คือไม่ได้เตรียมร้านหรืออะไรทั้งนั้นนะเราซื้อมาเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆแล้วเราอ่ะอยากจะได้เหยื่อสักตัวหนึ่งเพราะว่าเอามาเอามาเล่นอ่ะ อันนี้เป็นกบยางนะครับสองตัวนะราคาเก้าสิบเก้าบาทต่อตัวอ่ามี Facebook ด้วยมีอะไรอ่ะนักคิงฟิชชิ่งเหรอเออนักคิงราคาเก้าสิบเก้าบาทสองตัวนะครับถ้าตีเป็นเงินก็ร้อยกว่าเกือบสองร้อยนะเออโอเคอยู่โอเคเกือบสองร้อยนะครับสองตัวนี้นะครับแต่เราลงทุนไปแปดสิบเก้าบาทนะครับรวมส่ง
Я был прав, но несчастлив. Разбуди меня огнем, может стать, попытаться.
ไปอยู่ในคอลเลกชันกูเลยอย่างนี้ นี่นะครับคอลเลกชันของผมเองที่ผมนั้นเอาไว้เก็บพวกอุปกรณ์ตกปลาเมื่อวานเอาตัวนี้ไปลองตีเล่นดูนะก็มันชิบหายวายวอดเลยแม่เป็นอะไรที่โอเคนะผมชอบตัวนี้นะสีเทาเดี๋ยวเราลองเอาตัวนี้เนี่ยไปตีเล่นดูกันไหมเราไปตีเหยื่อปลอมเล่นกันเลยดีกว่าจากการเปิดกล่องแปดสิบเก้าบาทไป ก็วันนี้มาตกกันที่หมายประจำของผมเองแล้วก็ได้ความรู้จากน้องก่อนคลิปหน้านี้นะครับบอกว่าเดี๋ยวไปตกใต้ใต้บ้านเอาเหยื่อค่อนข้างเบานะครับก็เบาเลยน้ำหนักเท่าไหร่เนี่ยบอกไหมไม่บอกน้ำหนักด้วยเดี๋ยวเราลองใส่เหยื่อตัวนี้แล้วก็ลองตีเล่นดู เดี๋ยวผมว่าจะเปลี่ยนกีฟแล้วไม่ไม่ใช้กีฟตัวนี้แล้วมันมันไม่ work นะกีฟตัวนี้ไปลองดูเหยื่อมันเบาๆนะผมจะไปลองเล่นแถวๆตรงอื่นดูแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมมาลองตีหลายรอบแล้วมันไม่ค่อยได้อยู่แล้วน้องมันก็เล่นมันก็ไม่ค่อยได้อยู่แล้วมันบอกผมนะเรามาเล่นตรงนี้ก็เหมือนเรามาเสี่ยงอีกครั้งอ่ะซึ่งเราเจ็บมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วยังจะต้องมาเจ็บตรงนี้อีกกูก็เศร้าเป็นนะเว้ยกูกูก็เครียดเป็นเหมือนกันนะเว้ยพวกพวกคุณสงสารผมปะสงสารผมปะเอาเอาเอาจริงๆนะคือแบบตกยังไม่ได้สักตัวมีน้องคนหนึ่งทักมาในเพจเว้ยบอกว่าพี่ครับพี่ต้องฝึกตกไปเรื่อยๆนะกว่าผมจะได้เนี่ยปีแรกผมยังไม่ได้กูเลยแบบฮะปีแรกเลยเหรอนี่กูจะต้องตีปลาไม่รู้กี่ อี พี แบบจนกว่าจะครบหนึ่งปีใช่ไหมกูถึงจะได้ปลาหยอกเล่นนะครับมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกมันอยู่ที่ฝีมือนะครับซึ่งแน่นอนครับฝีมือผมมันยังไก่กาอยู่นะ เฮ้ยนะตุ้มผมเห็นนะว่าน้ามาเม้นคลิปผมอยู่อ่ะขอบคุณน้ามากนะครับที่ให้กำลังใจนะครับผมติดตามครับผมติดตามเสมอนะตุ้มดูผลงานเรื่อยๆนะผมชอบการตีของน้ามากนะคือแรงบันดาลใจของผมเลยครับไอ้น้าควรดีใจนะผมไม่ชมใครง่ายๆนะเว้ยเฮ้ยผมผมไม่เป็น เอฟ ซี ใครง่ายๆนะวันนี้เราจะได้สักแต้มไหมเพื่อนๆถ้าได้สักแต้มเพราะเหยื่อตัวเนี้ยปั่นเลยนะ จะลองไปหาตรงอื่นดูบ้างเล่นแต่ตรงนี้อ่าสะพานนี่สวยเลยเนี่ยใต้บ้านอย่างเงี้ยน่าตีนะเว้ยแต่ว่าผมอะยังกากอยู่ในการเรื่องเรื่องตีแบบว่าตีเข้าไปตรงเนี้ยเพราะว่าผมยังไม่เก่งจริงๆนะแล้วเหยื่อตัวเนี้ยเบามากแล้วผมอะยังไม่รู้เรื่องการปรับการอะไรเยอะสักเท่าไหร่ ดึบดึบดึบเออ action มันก็โอเคอยู่นะตัวเหยื่อตัวเนี้ยสะบัดซ้ายสะบัดขวาดิอาจจะเป็นที่ใบปลิวของมันด้วยมีคนตกมีคนหว่านแหอยู่ตรงนั้นกูไปกวนตีนเล่นดีกว่าไม่มีอะไรทำคือถ้ากูตกปลาไม่ได้กูก็กวนตีนคนเล่นแถวนี้แหละก็ก็คือไม่มีอะไรมากแหละทุกครั้งที่ออกมาตกปลาเนี่ยก็คือหวังอยู่แค่สองอย่างนะคือได้ปลากับได้ตีนแค่นั้นแหละ
ไม่เข้าใจจริงๆเลย
หวังอยู่แค่นั้นอะในชีวิตเนี้ยเพราะว่าชีวิตนี้ชอบส้นตีนมากเลยเวลาโดนกระทืบแล้วแบบมันแบบเสียวมันเร้าใจมากเลย
โคตรเร้าใจเลยว่ะ
มันไม่กินเว้ยแต่ว่า ตัวมันใหญ่มากเลยนะ ดูดิไอ้ตรงที่ผมย่อนเบ็ดลงไปแม่งบุ๋ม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 เต็มเลยมึงเป็นบุญตากูสักคลิปได้ไหมนี่ก็ผ่านมาสามสิบกว่านาทีแล้วนะลองหลายเหยื่อดูแล้วนะ ก็ยังไม่ได้นะยังไม่ติด ยังไม่มีอาการแบบว่าปลาตอดอะไรทั้งนั้นเลยแต่ตรงนี้ดูเหมือนปลาจะน้อยมากเลยนะครับโดยเฉพาะปลาช่อนเนี้ยแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้และอย่างกบยางมาเล่นกับหมายแบบนี้ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะถ้าเป็นหมายแบบนี้ลองกระดี่ดีกว่า ผมก็ตกไปเรื่อยๆอะตกไปแบบชิวๆนะนะมีเด็กเว้ยเฮ้ยมีเด็กมีเด็กตกปลาเว้ยเฮ้ยนู่นนู่นนู่นมาถึงเวลาแล้วกูกูอยากเกรียนมานานแล้วตกปลาไม่ได้วันนี้กูก็เกรียนละกัน สมชื่อจริงๆนะแจ็คพาเจ๊งกูไม่น่าตั้งชื่อนี้เลยให้เป็นชื่อฉายากูเนี่ยเจ๊งจริงๆเจ๊งยับเลย ลองฝึกท่าตีหน่อยดีกว่าวะตีแบบไกลๆผมคิดว่าผมจะลองตีไปเกือบฝั่งนู้นนะเพื่อนๆคิดว่าผมตีถึงไหมอ่ะมึงมาลุ้นกันดีกว่ากูจะตีถึงหรือเปล่าเหยื่อน้ำหนักเบานะแต่จะลองตีดู อือหือ มีกรอบอร่อยจัดนะแจ็คเกือบกินหมี่แล้วครับผมเอาใหม่เอาใหม่ อู้นู่นเกือบถึง ได้บ้างไหมครับนะพอได้อยู่เนาะ เอายังไม่ได้แล้ว <laughs> ได้ยังวัยรุ่น ยัง ได้นะฮะวิวตรงนี้ได้เลยไม่ไม่ตกน้ำแน่นอนนะฮะ แต่ตรงเนี้ยผมไม่เห็นมีตัวเลยเงียบกิ๊บเลย มันมีก็มีแต่ตัวเล็กๆอ่ะที่มันไม่ใช่ปลาที่เราจะมา ล่ากันวันนี้โอเคครับไม่มีอาการตอบโต้ครับไปตรงอื่นดีกว่านะมันก็เหมือนการจีบผู้หญิงแหละครับผมถ้าเราจีบไม่ติดก็เหมือนการที่เราตกปลาไม่ได้นะครับ ฟ้าเธอไม่ส่งมา ให้เธอมีใจ ส่งมาทำ อะไร กูโคตรรู้สึกอลเวงอ่ะ อุ๊ย กูตีโดนสังกะสีเมื่อกี้ จะลองเล่นใต้บ้านซะหน่อย ไม่น่ามีละ ซื้อของหน่อยครับเอาเอ็มร้อยขวดหนึ่งครับ ขอบคุณครับ ทำไมกูตกปลาแถวนี้กูรู้สึกร้อนๆวะ อ่ากูว่าละกูว่าแล้วกูตกข้างๆวัดนี่เองเดี๋ยวคลิปหน้าที่เป็น JackKiy Fishing อ่ะผมคิดไว้ว่าผมจะไปตกที่ไอ้นี่ตกที่บ่อละว่าจะไปเล่นที่บ่อละเบื่อเล่นแถวๆนี้ละจะไปตกบ่อให้มันแบบว่ามีปลาให้เราเล่นบ้างมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตกที่นี่คือเรายังไม่หมานพอจะไปตกที่บ่อเล่นๆ test เล่นๆเพราะว่าที่บ่อปลาเขาเยอะไงอย่างน้อยเราได้ลอง test เหยื่อจริงๆจังๆได้ลองใช้รอก bait เผลอๆปลาตัวแรกอาจจะได้ที่บ่อนั้นด้วยนะสำหรับรอกตัวเนี้ย ผมกล่าวไว้อะเดี๋ยวว่าจะไปอยู่แต่ค่าเข้ามันเก็บคันละร้อยไงผมมีอยู่สองบ่อหลักๆนะจะมีบ่อหนึ่งข้างบ้านผมเลยกับอีกบ่อหนึ่งคือตรงที่ผมกับพวกไอเจชอบไปตกกันนั่นแหละบ่อนั้นแหละก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะผมก็แค่มาลอง test เหยื่อดูว่ามันจะ work หรือเปล่าในการใช้เหยื่อตัวนี้ก็โอเคนะครับทั้งนี้นะครับผมไม่ได้มีเจตนาจะสนับสนุนการสุ่มหรืออะไรทั้งนั้นนะครับในการทำคลิปนี้เพราะว่าผมมาทำให้พวกคุณดูว่าการสุ่มเนี่ยมันเป็นยังไงการเสี่ยงโชคเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่แน่ไม่นอนอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับเรื่องพวกนี้นะถ้าเพื่อนๆอยากเสี่ยงก็ไปลองเสี่ยงเล่นๆดูนะครับ ลากันก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับกับผมนะแจ็คพาเจ๊งเจ๊งสมชื่อ